โอม มะ อะอุ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลีติ สิทธิสังฆังจิตตังมะมะ เงินทองไหล มานะชาลีติ ชิมพลี มหาลาภังภวันตุเมภวันตุเต